ขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ยมีการตั้งคำถามนะถึงเรื่องของคุณสมบัติผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีชุดใหม่ในรัฐบาลของเศรษฐาหนึ่งเนี่ยนะคะมีหลายคนเลยที่ถูกตั้งคำถามตอนนี้เนี่ยมีการส่งรายชื่อนะคะไปให้กรรมการกฤษฎีกาพิจารณาเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็คาดว่าน่าจะมีการส่งตรงลงมาวันนี้ก่อนที่จะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเนี่ยนะคะเมื่อวานปรากฏว่านักข่าวไปเจอท่านรองวิษณุเครืองามนะคะรองนายกรัฐมนตรีก็ถามถึงเรื่องของคุณสมบัติทั้งคุณสมบัติของครม.ชุดใหม่คุณสมบัติของคนที่จะเข้ามาดูแลเรื่องของฝ่ายกฎหมายเนี่ยนะคะโดยเฉพาะ รองนายกฝ่ายกฎหมายที่ตอนนี้ก็มีการวางตัวกันไว้แล้วท่านรองวิษณุบอกว่าก็ไม่มีคุณสมบัติพิเศษนะเพราะในอดีตก็ไม่เคยมีการกำหนดเอาไว้แต่เดิมทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็จะดูแลในส่วนนี้หมายถึงว่าก็จะควบดูเรื่องของรองนายกฝ่ายกฎหมายด้วยเช่นเดียวกับส่วนอื่นๆที่มีเรื่องของกระทรวงตัวเองส่วนของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทางด้านของสำนักงานเลขาคณะรัฐมนตรีก็จะดูแลให้นักข่าวถามเลยค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการนำรายชื่อครม.ขึ้นทูลเกล้าแต่ปรากฏว่ามีประชาชนตั้งคำถามถึงเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็ประวัติของตัวรัฐมนตรีบางคนว่าจะกระทบต่อความน่าเชื่อถือของข้าราชการประจำหรือไม่คุณวิษณุบอกว่าไม่วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้แล้วกันส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีว่าที่รัฐมนตรีสองคนที่อาจจะคุณสมบัติไม่ผ่านท่านรองวิษณุบอกว่าเท่าที่ผมตรวจสอบดูตอนนี้ก็ไม่มีใครมีปัญหานะเพียงแต่ว่ากำลังขอหลักฐานยืนยันให้ชัดเจนเท่านั้นนะคะส่วนประวัติบางคนที่เคยถึงขั้นติดคุกเลยนะ
ค่ะ
ท่านรองวิษณุบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่สามารถบอกได้ต้องรอให้เขากรอกประวัติแล้วก็เซ็นรับผิดชอบมาเพื่อนำไปตรวจสอบกับหน่วยงานของรัฐส่วนกรณีการบกพร่องเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอันนี้ไม่มีหน่วยงานไหนเช็คได้มันเป็นนามธรรมแต่เจ้าตัวเขาจะเซ็นรับผิดชอบมาแล้วถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตก็ให้ไปถอดถอนเอาหรือถ้าใครสงสัยก็ให้ไปยื่นศาลตรวจสอบเอาส่วนการรอเอกสารยืนยันจากว่าที่รัฐมนตรีจะไม่ทำให้กระบวนการทูลเกล้ารายชื่อคณะรัฐมนตรีล่าช้าแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีการทูลเกล้าเมื่อใดเพราะยังไม่มีหลักฐานที่นักข่าวต้องถามประเด็นนี้ก็ก่อนหน้านี้มีคำถามเกี่ยวกับตัวคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบานนะคะอดีตทนายความของคุณทักษิณยิ่งลักษณ์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลกันแต่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วเนี่ยนะแล้วไม่ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดคดีอาญาแต่ว่ามันผิดคดีละเมิดทางแพ่ง
ค่ะ
แล้วมันก็อาจจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบคุณธรรมจริยธรรมด้วยท่านรองวิษณุก็เลยอธิบายว่าตอนนี้ยังตรวจสอบไม่ได้แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอาจจะยื่นถอดถอนภายหลังได้และคุณพิชิตเนี่ยมีรายชื่อว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากทีเดียวคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคงจะมาตามกันต่อเรื่องของตำแหน่งครม.ต่างๆที่เกิดขึ้น